สวัสดีครับ ผมนายเมธาสิทธิ์ บุริพันธ์นะครับ วันนี้จะมาแนะนำหรือมาเรียนรู้เกี่ยวกับวิธีการขว้างคริกเก็ต off spin นะครับ หรือการ bowl off spin นะครับ off spin นะครับ เป็นการขว้างแบบตบแล้วเลี้ยวเข้าเสาสตัมป์นะครับ มีวิธีการขว้างก็คือ จับเหมือนกัดแอปเปิลนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วเกี่ยว ใช้นิ้วชี้เกี่ยวหมุนนะครับ แล้วก็ใช้นิ้วนางประคองตรงกลาง และนิ้วโป้งช่วยประคองนะครับ มีปัจจัยหลักในการ bowl ก็คือ ลูกต้องใหม่และลูกต้องสวิงเลี้ยวนะครับ มีผลต่อการนำแต้มหรือให้ผู้ตีนั้นตียากครับ ก็คือ คนตีจะยืนตรงนะครับ แล้วก็ลูกตกไปแล้วก็เลี้ยวเข้าตัวนะครับ ก็เป็นการตียากครับ เป็นการไม่ให้ผู้ทำคะแนนนั้นทำคะแนนได้นะครับ ก็คือลูกนั้นก็จะเป็นลูกดีนะครับ ถ้าเราโบเข้าเสา ถ้าเราโบเข้าเสาครับ ถ้าเราโบเข้าเสาลูกนั้นก็จะออกก็เป็นลูกดี
ซ้าย ขวา ขวา ซ้าย ซ้าย
นะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการขว้างหรือการ bowl off spin ของคริกเก็ตนะครับ สามข้อสำคัญก็คือ หนึ่ง การตีวงสวิงแขนนะครับ แล้วก็สอง การเหยียดแขนให้ตรง แล้วก็โบนะครับ สามนะครับ การเกี่ยวลูกนะครับ เกี่ยวลูกให้หมุนนะครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับ จับลูกเหมือนกัดแอปเปิลนะครับตีวงสวิงแขน เหยียดแขนให้ตรงก็เกี่ยวครับ นะครับ นี่ครับ เกี่ยว ตีวงขว้างเกี่ยว ครับ วงเหยียด แล้วก็เกี่ยว เกี่ยว ประมาณนี้ครับ ทักษะการเคลื่อนไหวแบบเคลื่อนที่นะครับ อันดับแรกครับ เราจะเดินขว้างก่อนครับ เพื่อเป็นการสร้างความคุ้นเคยกับ การโบคริกเก็ตนะครับ เริ่มจากเริ่มต้นจากการเดินนะครับ ขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้ายแล้วนะครับ ครับ ซ้ายขวาซ้ายก็ follow ตามครับ นะ ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย ซ้ายขวาซ้าย